สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุผู้สุคนเนาะ ต่อด้วยคลิป EP 2 พี่น้อง EP 2 นี่จะเป็นพิธีเก็บกระดูกฝั่งลาวเฮาเนาะพี่น้อง ว่าเป็นแบบใดเนาะ กะมี FC เพิ่นอันขอมาว่าไปถ่ายให้เบิ่งแหน่เด้อ ว่าพิธีเก็บกระดูกเป็นแบบใดเนาะ มื้อนี้ก็เลยสิพาพี่น้องไปเบิ่งไปชมบรรยากาศเนาะ ที่เพิ่นเก็บกระดูกหั้นแหละพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดแบบใดแหน่ บางคนก็สิฮู้ บางคนก็ยังบ่ฮู้เนาะ กะพู้นแหละ เฮาก็กำลังกะเกียมเครื่องของสิไปป่าช้าพู้นแหละเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังเตรียมเครื่องใส่กระบะคอยาวเฮาอยู่ แต่ว่าเฮาย่างก่อนเนาะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิมานำหลังเฮาอีก พากันมาฮอดแล้วพี่น้อง ครูบาหรือว่าเณรเพิ่นก็สิมาก่อนเนาะ ก็สิมีต้นดอกไม้ดอกจำปาเนาะ มาปลูกไว้ให้เพิ่น นี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวก็ต้องรออันหลวงพ่อเพิ่นสูตรซะก่อนเนาะ สูตรซะก่อนแล้วค่อยเก็บกระดูกเนาะพี่น้อง
เงินมันเอาไผเอา
แดดกะแดดเอาเนาะ
แล้วที่มันตกลงนี่ ตก
ไฟยังบ่ได้ดับพี่น้อง นั่นน่ะ ในคอนนี่ไฟยังควันอยู่พี่น้อง ในนี่ก็ยังควันคือกันเนาะเพิ่นน่ะ
ยังมีไฟอยู่บ่
ยังนะ บ่ได้ดับเบิด ตั้งเท่าใดมื้อแล้วเนาะ ไฟยังบ่ดับเสย ป๊าดโธ่
ได้ถ่ายคลิปบ่ ถ่ายบ่
มีต้นพี่น้อง มีต้น มีหลายอย่างเนาะ ถือจกถือซ้อน เพราะว่ามาขุดหลักเนาะ มีก้านกล้วยพี่น้อง มีใบตองเนาะ อันนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดอัน ไม้คีบกระดูกอะไรพี่น้อง บ่ได้ใส่มือจับเนาะต้องใส่เป็นการอันลำกล้วยพี่น้องการกล้วยเนาะ เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ เอาไว้คีบกระดูกเนาะ ปูใบตองกล้วยพี่น้อง คีบกระดูกใส่เนาะ
มาให้คนนั่น
ไผ่ก็ยังมีอยู่พี่น้องเอ้ย
โต๊ะตะขวบมันยังบริเบิดไม่นะ
ให้หลวงพ่อเป็นคนคีบก่อนพี่น้อง
ไปได้ในตีนยา
เก็บก่อนเนาะ
เอ้ยเพิ่นบ่ย่านไผดอก บ่ย่านบ่ มีผู้บ่ย่านก็บ่ย่านเท่านั้นแหละ ตีนมันรูปมอดเบิดเลยเท่าที่ลงตีน
เก็บกระดูกพี่น้อง หลวงพ่อเก็บแล้วแม่ออก แล้วค่อยเก็บน้ำลังเนาะ
ไผพันอ้วน ไผไม่ขาเด้อ
ไผ่ก็ยังมีอยู่
ยังนะ แย่ง แย่งนั่งกระโถนอยู่เลย โอ้โหกระโถนผมมีอยู่นั่นมัน ใส่ดูบ่ดิ
เดี๋ยวใช้เอาคำมาบ่ อะไรเห็นผู้นั้นเอาเราได้
ก็สิมีแต่งกระโตกเข้าแม่นบ่ให้เพิ่นเนาะ แต่งกระโตกเข้าให้พี่น้อง จุดเทียนเนาะ มีซีน
มีชีมีกระต้มขนม
ข้าวต้มขนม
กล้วยอ้อยซอย
มีมัด
มีกระปุ้นข้าวปลา
อันนี้เป็นฮีตของลาวเฮาเนาะอันนี้พี่น้องเอ้ยหลายคนก็อาจสิฮู้หลายคนก็อาจสิบ่ฮู้เนาะ คนก็หลายอยู่ ลูกหลานก็พากันหาเก็บกระดูกพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิเข้ามาคีบพี่น้อง ได้เลย
แม่นบ่ บ่บ่จัก
ไผ่ใหม่ ไผ่มันใหม่เบิดเลยพี่น้องเอ้ย
พี่บ่ แล้วอยู่นี่บ่
อยู่กลางนั่นแหละตกอยู่สองขา
อันนี้นี่บ่
ยังฮ้อนอยู่เนาะ ได้เลย
นี่ต้น
เออนี่ ออกแล้วแม่บักบอมมึงแล้วล่ะก็ได้กูละก้อนกูละยังไงเลย
แต่คีบผู้เดียวจนเบิดก็คีบแล้ว บ่ได้ว่ากันไหนคีบจน
อันนี้คือสิแบบว่าแต่หึงเลยเนาะพี่น้องแบบว่าตัวหนังสือก็จะลบเลย อันจะเป็นลักโซเซ แต่ว่าหนังสือลบจนเบิดเลย คือสิแม่นแบบว่า รุ่น แต่เฮิงอะไรพอเบิ่งจากขู่พี่น้อง แบบคือสิแม่นว่าคนตะกี้อะไรเนาะเบิ่งจากขู่ของเพิ่นพี่น้อง
เบิ่งแต่กระทะ
เกิดบ่ทันได้นี่ รุ่นนี่ เกิดทัน เล็กอยู่เล็กคือกันเลยเห็นอยู่แล้วก็มาทันขู่ยางสีดำมาเลย
หาบ่ทันดอกแบบสี
แบบนี้เฮา มันเคยเห็นอยู่นะ แต่แบบว่า แบบนี้บ่เห็นนะเห็น
คันกระโตกนี่กระโตกนี่ทันนี่
เล็กเล็กแบบหนึ่ง คันแบบกระโตกหารุ่นเฮาก็ยังมีอยู่ซุมื้อนี่ สังเกตจากม.1 <laughs> เนาะม.1 คอยาวบ่เคยใส่ได้เฮาบ่เคยใส่ได้ค่ะ อันนี้เป็นของตะกี้เลยพี่น้องเนาะป้าแต่ก็ไว้ ยังลงเหลืออยู่ อันนี้แต่เฮิงแล้วเบิ่งแบบว่า เดี๋ยวพาพี่น้องมาหลอก เนี่ย แต่หลายปีแล้วดิเนาะ แบบว่า อันนี้ก็น่าจะแม่นพี่น้องแต่แบบว่าบ่มีเนาะ แม่นเบิดเลยพี่น้องเป็นลักเป็นลักอยู่นี่ จนเป็นป่าเบิดเนาะ กกไม้ก็สูงใหญ่ขึ้นเบิดไป จักของไผของยาเลยพี่น้อง นี่ นี่ก็มีพี่น้อง กับบ่ฮู้ว่ากว้างส่ำใดเนาะปกติที่เฮามาเฮาก็มา หยุดแต่ในนี่พี่น้องแถวนั้นมานี่มานี่เนาะเฮาบ่เคยเลาะ เฮาบ่เคยเลาะ เวียดเนาะมาพ่อแบบนี้มันเก็บไปเบิดพี่น้อง <laughs> มันเก็บไปเบิดเลยเนาะ อันนี้ก็แบบ ถ้าเอาไม้เฮ็ดก็มันก็สิบ่เห็นสื่อแบบนี้แหละพี่น้อง หลบเบิดเนาะถ้าคือซุมื้อนี้เพิ่นอะนะ เพิ่นพัฒนาใหม่พี่น้องเพิ่นใส่ปูนเนาะเขียนมันจังบ่หลบ แล้วก็ปวกบ่กัดนำมันบ่เหี่ยนนำพี่น้อง หลังจากที่เก็บกระดูกแล้วเพิ่นก็สิขุดพี่น้อง มันฮ้อนเนาะเพราะว่า ไฟมันบ่ได้ดับพี่น้องเบิ่งสังเกตพู้ขี้ดินมันยังควันกุ้มๆอยู่ มันฮ้อนฮ้อนแห้งดีพี่น้องพู้
โอ้ย เขาสิเอาอันนี้ลงไปแล้วเขาสิ
ขุดแล้วก็เพิ่นก็สิเอาอันขี้เถ้าตัวนี้ลงก่อนพี่น้อง แล้วจั่งสิล้างกระดูกเนาะ ถมขี้เถ้าตัวนี้
บ่ลงเฮ็ดอะไร เอาแล้วประธานด่างเถอะ มันจะฟังอยู่ได้เป็น ลูกเขาก็ใส่พุ่น บ่ใส่มีอยู่ใส่
เพิ่นก็สิล้างกระดูกพี่น้อง
ค่อยๆ ลง ค่อยๆ ลง
ล้างกระดูกเนาะ เตรียมเอากระดูกเข้าโถเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาเข้าวัดหรือว่าเพิ่นฝังอยู่นี่เนาะ ถ้าเบิ่งตอนต่อไปเด้อพี่น้อง ใส่เป็นน้ำขี้หมิ่นเนาะ <laughs> ตอนแรกเพิ่นยืนไว้สิ มันฮ้อนก็เลยเปลี่ยนบ่อนยืนพี่น้อง ใส่เป็นน้ำขี้หมิ่นล้างเนาะ
แล้ว แล้ว
หลังจากที่ล้างน้ำขี้หมิ่นแล้วเพิ่นสิใส่โหลพี่น้อง เนาะ โหลก็ได้ บ้านเฮาฮ้องโหลพี่น้อง มันก็คืออันขวดพลาสติกหั้นแหละ แต่ว่าบ้านเฮาฮ้องโหลเนาะ มันสิเหี่ยข้างล่าง
รถมือบ่เนี่ย ตัวตักเอารถ ตัก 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 มาซ่อนให้บักจะเป็น
<laughs> สีดน้ำอบน้ำหอมใส่พี่น้อง มีเงินก็ใส่เงินลงไปเนาะ ผู้ละพันสองพัน ใส่เงินใส่น้ำอบน้ำหอมพี่น้อง ใส่ลักโซเซพี่น้อง ใส่ลักโซเซแล้วก็เอากระดูกใส่ผ้าขาวห่อเนาะ เพิ่นบ่ได้เอากระดูกเข้าวัดพี่น้อง ก็สิเป็นสลักชื่อผู้ที่เพิ่นเสียชีวิตนั่นแหละเนาะ แม่เฒ่าทองทูนเนาะ เสียชีวิตพี่น้อง วันที่ 14 เดือน 3 ปี 2022 เนาะ
เอานี่ลงเลยนะ จับพ่อโคตรโน่นนะ
พอเอากระดูกลงแล้วเพิ่นก็จะทำการสูตรเนาะพี่น้อง ส่วนหลายมีแต่ฝังกระดูกไว้อยู่ป่าช้าเนาะพี่น้อง เอาลงแล้วเพิ่นก็สิถมบัดนี้ หว่านเม็ดหมากแตงให้เราพี่น้อง <laughs> เอาไว้ให้เรากิน <laughs> แล้วก็ปลูกกกดอกไม้เนาะ ดอกจำปูจำปาให้ <laughs> ปลูกหมากแตงให้เรา <laughs> เพิ่นก็สิแต้มรูปคนพี่น้องใส่เนาะ รูปผู้เสียชีวิตนั่นแหละ <laughs> ตอนนี้พระเพิ่นกำลังสูตรพี่น้อง พระกำลังสูตรเนาะ เพิ่นก็สิให้ลูกหลานเพิ่นหยาดน้ำบัดนี้เนาะพี่น้อง แล้วแล้วพี่น้อง หลังจากที่เพิ่นสูตรแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ ต้นนี้เพิ่นก็เก็บเอาเมือวัดพู้นแหละพี่น้องเนาะ หลังจากที่เพิ่นสูตรแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วแล้วก็มีแต่เมือบัดนี้พี่น้อง เอากระตุกพาเข้าให้เพิ่น แล้วแล้วเนาะบัดนี้เสร็จสิ้นพี่น้อง เบิดส่ำนี้เนาะ ฮีตของลาวเฮาพี่น้อง กะสำหรับคลิปนี้กะสิขอจบคลิปเอาไว้พยงส่ำนี้เด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์เนาะ ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องสาวปอ ห้วยยางเนาะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งฮีตคองประเพณีของเฮาเก็บกระดูกฝั่งลาวเนาะ ก็ตามคำขอ FC เพิ่นขอเข้ามาเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นก็พากันเมือ ไปแล้วเด้อ